สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ไปรานวิชาภาษาไทย ตอนที่ 1 นำคำที่ กำหนดให้
แต่ง
เป็นประโยชน์
โยค บอก
บอก
เล่า
เล่าให้ จะได้
ได้
ใจ
ใจความ
ความ
ที่
ที่
สมบูรณ์
สมบูรณ์
สะพาน
สะพาน
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่
สวย
สวย
งาม
งามมาก
ดื่ม
ดื่มฉันดื่มนมโรงเรียนทุกวัน
ของ
ของขวัญ
ขวัญ
ฉันได้ของขวัญ ใน
ใน
วันปีใหม่
อ่าน
อ่าน ฉันอ่านสมุดทุกวัน
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือทุกวัน
อ่าน
ตอนที่ 2
ดู
ดู
รูปภาพ
รูปภาพ ที่กำหนด
ให้
ให้มา
แต่ง
เป็นประโยชน์
โยค บอกเล่า
บอก เล่า ให้ ได้ใน
ใจ
ใจ
ความ
ความ
ท
บีที่
ี่ สมบูรณ์
สมบูรณ์ พ่อ ปลูกต้นไม้ไว้เป็นหน่วย
รั้ว
รั้ว
บ้าน
บ้าน ฉันชอบปลูก ดอก
ฉันชอบดอกกุหลาบ
ชอบกุหลาบ สีแดง ฉัน ไปดูดินที่
ศาลพระ
ศาลพระ
กาฬ
กาฬ
ฉันชอบ
ฉัน ชอบ ไป เที่ยวทะเลที่
บาง
บา
แสน
แบก
บางแสนแสน
บางแสน บางแสน ตอนที่ 3
จงเขียน
ทนเขียน
ประโยค
ประโยชน์
ต่อไปนี้
ต่อไปนี้
ให้เป็น
ให้เป็นประโยชน์
ประโยค คำถาม
คำถาม
ครู
ครูจะ ไปเที่ยวที่ไหน ร้อง
กุนซือ
กูตือ
กุน
กู
กุน
ตือ
ซือ
ตือ ร้อง
ไห้
ไห้ทำไม
ทำไม ใคร
ใคร
ส่ง
สม
ส่ง
ตก
ส่ง
ตน
เสียง
เขียน
ดัง
ตันไตค่อน
สมุด
ตะบท
สิ่ง
สิ่งที่ ได้เรียนรู้ ในวันนี้
ทบ
ทบทวน
ทวน ประโยค
ประโยชน์
บอกเล่า
บอกเล่า
และ
และ
ประโยค
ประโยชน์
คำถาม
คำถาม
ประโยค
ประโยชน์
บอกเล่า
บอกเล่า
คือ
คือ
ประโยค
ประโยชน์
ที่
ที่มีใน
ใจความ
ความ
บอก
บอก
ให้
ให้
รู้ว่า
รู้ว่า
ใคร
ใคร
ทำอะไร
ทำอะไร
อย่างไร
อย่างไร
อยู่
อยู่ในประโยชน์
ในประโยค ประโยค
ประโยชน์คำถาม
คำถาม คือ
คือ
ประโยค
ประโยชน์
ที่มี
ที่มี
ใจความ
ใจความ
ซักถาม
จะ ถาม
เพื่อ
เพื่อ
ต้องการ
ต้องการ
คำตอบ
คำตอบจะ
จะมี
มี
คำว่า
คำว่า
ใช่หรือไม่
ใช่ ได้หรือไม่
หรือไม่ ใคร
ใคร
อะไร
อะไร
ที่ไหน
ที่ไหน
ทำไม
ทำไม
ฝึก
ฝึก
การ
การ
แต่ง
แบ่ง
ประโยค
ประโยชน์ เด็กหญิงตวงพรพัฒนตูตามป.3 เจเจเจเดจีค่ะ จา